สวัสดีครับ วันนี้ช่อง SG8 TV จะพาประชาชนคนไทยทุกท่านนะครับ มารับทราบเกี่ยวกับมาตรการเยียวยา 5,000 บาท เป็นระยะเวลา 3 เดือนของรัฐบาลนะครับ ร่วมลงทะเบียนเข้าร่วมมาตรการได้ตั้งแต่วันเสาร์ที่ 28 มีนาคม 2563 นะครับ เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ แต่กรณีนี้ครับ ไม่ต้องแย่งกันนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าลงทะเบียนได้ตลอดครับ ถ้าคุณสมบัติผ่านอะไรผ่านนะครับ ได้แน่นอนนะครับ ซึ่งเราก็ไม่ต้องรีบลงทะเบียนก็ได้นะครับ เพราะว่าคนลงทะเบียนเยอะนะครับ จะไปแย่งกันเข้าระบบนะครับ ระบบมันจะล่มนะครับ มันเลยทำให้ช่วงนี้มันจะเข้ายากๆหน่อยนะครับแต่ใครรอได้ก็รอไปอีกสักหน่อยนะครับ 3 วัน 5 วันหรือ 1 อาทิตย์ค่อยลงทะเบียนก็ได้นะครับ
ถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับช่อง SG8 ด้วยนะครับ
จากกรณีการแพร่ระบาดของไวรัสโควิดนะครับทำให้ประชาชนคนไทยนี่ครับประสบปัญหาเศรษฐกิจเป็นอย่างหนักเลยนะครับ รัฐบาลจึงได้ออกมาตรการเยียวยาให้กับลูกจ้างนะครับ ผู้ที่ถูกระงับการทำงานนะครับ แล้วก็ไม่มีรายได้นะครับ เราจะมาดูวิธีการและคุณสมบัติของการรับเงินเยียวยา 5,000 บาท เป็นเวลา 3 เดือนกันนะครับ เริ่มกันที่นะครับ คุณสมบัติของผู้ที่ลงทะเบียนนะครับ ต้องมีสัญชาติไทยและอายุ 18 ปีขึ้นไปนะครับ แรงงานลูกจ้างชั่วคราวและอาชีพอิสระนะครับ ผู้ไม่อยู่ในระบบประกันสังคมตามมาตรา 33 ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 นะครับ โรคระบาดโคโรนาไวรัสนี่แหละนะครับ ต่อไปนะครับเป็นในส่วนของหลักฐานที่ต้องใช้นะครับ มีบัตรประจำตัวประชาชน ข้อมูลส่วนบุคคล ข้อมูลการประกอบอาชีพนะครับ แล้วก็ข้อมูลนายจ้าง ในกรณีที่เรามีนายจ้างนะครับ สุดท้ายนะครับเป็นวิธีรับเงินนะครับ โอนเข้าบัญชีธนาคารใดก็ได้ที่ท่านมีนะครับ ในกรณีนี้นะครับคือว่าทุกธนาคารเลยนะครับ มันมีข่าวว่ามีประชาชนไปเปิดบัญชีกันล้นหลามเลยนะครับ ในกรณีที่เรามีอยู่แล้วนะครับ เราไม่ต้องไปเปิดก็ได้นะครับ ใช้บัญชีเดิมที่มีอยู่ได้เลยนะครับ แล้วก็พร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขประจำตัวประชาชน กับธนาคารใดก็ได้ที่ท่านมี โดยระบบจะสามารถดำเนินการจ่ายเงินเยียวยาได้เร็วสุด 7 วันทำการ คือว่า 7 วันทำการนะครับ เร็วสุดที่เขาจะสามารถจ่ายเงินให้เราได้นะครับ ถ้าเรา ใช้พร้อมเพย์ก็ได้นะครับ ที่เราผูกหรือไม่มีพร้อมเพย์ก็ใช้บัญชีธนาคารนั่นแหละครับ ถ้าไม่มีพร้อมเพย์นะครับ ก็จบไปนะครับสำหรับขั้นตอนแล้วก็ วิธีการคุณสมบัติในการลงทะเบียนนะครับ รับเงินเยียวยา 5,000 บาทเป็นเวลา 3 เดือน นอกจากนี้นะครับ รัฐบาลยังมีมาตรการดูแลและเยียวยาอื่นๆสำหรับแรงงานลูกจ้าง ลูกจ้างชั่วคราว และอาชีพอิสระ รวมถึงผู้ประกอบการ ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาหรือโควิด-19 นี้นะครับ มาตรการโครงการก็มีอาทิเช่น โครงการ สินเชื่อฉุกเฉิน โครงการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำสำหรับ สำนักงานธนานุเคราะห์เพื่อช่วยเหลือประชาชนฐานรากที่ได้รับผลกระทบ ทั้งทางตรงและทางอ้อมเลยนะครับ มาตรการเลื่อนเวลาชำระภาษีให้แก่ เงินได้นะครับของบุคคลธรรมดา โครงการสินเชื่อเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการรายย่อย มาตรการเลื่อนเวลาชำระภาษีเงินได้นิติบุคคลนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดอื่นๆได้ที่นะครับ www.raomaithingkan.com นะครับ พิมพ์เป็น ภาษาไทยเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ยังไงก็ อย่าลืมเข้าไปลงทะเบียนกันนะครับสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบ จากการระบาดของโคโรนาไวรัสนะครับ คุณสมบัติครบไม่ครบยังไงเข้าไปตรวจสอบที่เว็บไซต์ดูได้นะครับ หรือตามที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับ ถ้าเรามีคุณสมบัติตามนี้ก็ เข้าไปลงทะเบียนเลยนะครับ ไม่ต้องรีบก็ได้นะครับ เพราะว่าเขาให้ตลอดอยู่แล้วครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณมากนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ อยากขอบคุณผม หรือว่าชอบในการนำเสนอข่าวสารนะครับ ก็ ให้ รบกวน กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วผมมีคลิปที่มี สาระหรือมี สิ่งที่ทุกคนควรรู้นะครับ จะมาบอกให้ในคราวข้างหน้านะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ